กฎ 80-20 ใน EP 4 นะครับเราก็จะเห็นว่าพระเอกอะตั้งงบไว้ 300,000 บาทเพื่อแจกทุกคนถ้าเซลล์ทุกคนเนี่ยรวมกันเนี่ยชนะพระเอกได้แต่สุดท้ายเซลล์ทุกคนก็ชนะพระเอกสิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือทำไมพระเอกคนนึงอะสามารถชนะเซลล์เป็น10 10 คนได้อันนี้เป็นไปได้นะครับเพราะว่าพระเอกใช้กฎ 80-20 กฎ 80-20 ถ้าใช้ในกรณีนี้เนี่ยก็มีอยู่ว่า 20% ของลูกค้าของคุณน่ะจะจ่าย 80% และ 80% ของลูกค้าของคุณเนี่ยจะจ่าย 20% พระเอกแทนที่ว่าจะไปหาแม่ค้าออนไลน์ตามตลาดนัดทั่วไปเขาหาแม่ค้าออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในวงการเลยสมมุติถ้าผมใช้กฎ 80-20 เนี่ยถ้าเราไปหาคนส่งขายของออนไลน์ทั่วไปเนี่ยคนนึงอ่ะ4คนอ่ะอาจจะส่งของ 20,000 ชิ้นต่อเดือนแต่ว่าเจ๊อ่ะคนเดียวอ่ะส่งของ 80,000 ชิ้นต่อเดือนแปลว่าเราต้องหาคนขายของออนไลน์อ่ะ16 คนเพื่อที่จะได้เท่ากับเจ๊ขายของออนไลน์1คนซึ่งถ้าคุณเป็น CEO บทเรียนที่คุณสามารถได้จากตอนนี้ก็คือคุณเข้าไปหาคนใหญ่ๆเลยตอนผมขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์และคอมพิวเตอร์เนี่ยพอผมไปคุยกับเล็กๆหลายๆร้านมันคุยโคตรเยอะพยายามบิวยอดต่อเดือนให้ร้านเล็กๆแบบเนี้ยประมาณ 20-30 ล้านเนี่ย 300,000 ต่อเดือนแต่ผมคุยกับร้านใหญ่ปุ๊บผมคุยกับโรงเรียนปุ๊บผมคุยครั้งเดียวได้ยอดมาล้านหนึ่งเลยอันนี้มันคือกฎ 80-20 ที่เซลล์ทุกคนต้องรู้ที่เจ้าของธุรกิจทุกคนต้องรู้และมันก็เลยทำให้ผมเปลี่ยนกลยุทธ์ในการขายของกฎ 80-20 จำเอาไว้สำคัญมากในการหา cash flow ให้บริษัทและสำคัญมากในการหาลูกค้า